ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำท่านผู้ชมมาที่ศูนย์คาทอลิกบัวใหญ่ สถานที่แห่งนี้ชื่อวัดแม่พระ รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับ ซึ่งคุณพ่อสมคิดเจริญนาถเป็นเจ้าวาด อยู่ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับ เป็นวันที่เปิดเสกศูนย์แห่งนี้ พอดีนะครับ ศูนย์คาทอลิกแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ หลังโรงเรียนเทศบาลสอง นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาท่านจะ พบศูนย์คาทอลิกแห่งนี้ครับ เชิญท่านได้ชม บริเวณใน วัดน้อยแห่งนี้นะครับ
กรุณมารดา รับแม่สู่สวรรค์ทั้งกายวิญญาณเป็นมหา ราชินีสวรรค์ พระพุทธเจ้าเลือกสรรด้วยความโปรดปรานมาอวตารในครรภ์ของพระมารดา เพื่อไถ่บาปหยาบช้าของชาวโลก
สวัสดีค่ะ เวลานี้เราอยู่ที่สถานที่ศูนย์คาทอลิกบัวใหญ่ และก็อยู่กับคุณพ่อสมคิดเจริญนาถคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ดูแลศูนย์คาทอลิกบัวใหญ่แห่งนี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อคะ วันนี้นอกจากจะ เป็นวันที่เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ฉลองเปิดศูนย์ใช่ไหมคะ เปิดวัด ค่ะ ไม่ทราบว่าวัดแห่งเนี้ยตอนแรกเราคิดว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ไม่มีวัด แต่ปรากฏว่าอ้าวมีวัดชื่อวัดอะไรนะคะ
แม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ
วัดแม่พระ ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณด้วยนะคะ
ยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ
ไม่ทราบว่าศูนย์คาทอลิกแห่งนี้และวัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
เอ่อความจริงแล้วชื่อแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เนี่ย มันมาจากเอ่อมิชชันนารีรุ่นแรกๆคุณพ่อปอนเมืองโตเกียว เท่าที่อยู่ในประวัติ
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ รับการแต่งตั้งให้ดูแลอภิบาลสัปบุรุษในเขต บัวใหญ่ทั้งหมด
ค่ะ
ถึงเมืองคงถึง เอ่อปะทาย
ค่ะ
เอ่อสมัยก่อนที่สำคัญก็คือต้องมาทางรถไฟ
อืม
สะดวกที่สุด
ค่ะ
เมื่อประมาณห้าสิบปีมาแล้ว แล้วก็คุณพ่อ มาแล้วก็ครั้งแรกๆก็เช่า ห้องแถวของกิสตังคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างดัดผมตัดผมอยู่ที่ตลาดเอ่อไม่ไกลจากสถานีรถไฟเท่าไหร่
ค่ะ
มันมีกิสตัง ที่ขายของในตลาดแล้วคิดตังจรไปไปมามา
ค่ะ
ก็ได้ใช้ห้องแถวนั้นเป็นที่ถวายมิสซาแล้วก็มีหลายคนที่เขาสนใจคุณพ่อก็สอนคำสอนที่นั่น
ค่ะ
จนกระทั่งภายหลังคุณพ่อย้ายไปก็คุณพ่อเปโตเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ได้มารับช่วงต่อ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วช่วงนั้นจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย พระสังฆราชอารันวงกแวก็
ค่ะ
ลาเกษียณ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อเป็นของขวัญให้กับพระสังฆราชใหม่
อืม
คือพระสังฆราชยอกิมพยาวมณีทรัพย์
ค่ะ
ท่านก็ได้ จัดหาสถานที่แล้วก็ซื้อสถานที่นี้
อืม
ที่เป็นศูนย์ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เพื่อเป็นของขวัญให้กับ พระสังฆราชพะเยา ต่อจากนั้นก็ เราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีคุณพ่อนอกจากคุณพ่อเปโตปุริยุทธ์แล้วก็ก็มีคุณพ่อฟินมาฮุซายก็มาช่วย
ค่ะ อืม
งานแพร่ธรรมที่นี่คือหลังจากที่ผมได้บวช
ค่ะ
บวชมาได้ปีหนึ่งแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ช่วยคุณพ่อ
ค่ะ
ฟินที่นี่
ค่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นบ้านไม้เก่าๆซึ่งตามประวัติก็บอกว่าเราก็ซื้อไม้มาจากชาวบ้าน แล้วมาสร้างบ้าน
อืม ค่ะ
แต่ภายหลัง เนื่องจากการเวลามันผ่านไปบ้านก็ผุพัง
ค่ะ
พระสังฆราชก็ เลยได้สร้างบ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่
คือบ้านหลังปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วใช้ที่นี่เป็นศูนย์ร่วมกับพ่อฟินเราดูแลที่หนองบัวลาย บุไทยเมืองคง บางครั้งก็ไปแทนคุณพ่อที่ หนองพวงประทาย
อืม
นอกนั้นคุณพ่อฟินก็ยังตามคริสตชนซึ่งไปทำงานอยู่ย้ายถิ่นไปอยู่ที่
ค่ะ
อำเภอห้วยยายจิ๋วปัจจุบันนี้คือโคกไครและเราก็ใช้ที่นี่เป็นศูนย์เพื่อออกไปตามชนบทไปดูแลกลุ่มคริสตชนซึ่งสมัยก่อน สี่สิบปีที่แล้วทางมันลำบากมาก
ค่ะ
ต่อมาพระสังฆราชก็ได้โยกย้ายมิซังก็มี นโยบายที่จะ มอบ สถานที่หนึ่งให้กับ คณะพระสงฆ์คณะใบแผลศักดิ์สิทธิ์สติ๊กมาตินให้ดูแล
ค่ะ
ที่สุดก็ได้ตกลงกันนะให้คณะสติ๊กมาตินนะดูแลบริเวณนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ก็เลยได้มอบศูนย์นี้ เราก็ยกย้ายออกแล้วก็ได้มอบศูนย์นี้ให้กับ ให้กับ
คณะ
คณะสติ๊กมาติน
สติ๊กมาร์ติน
เท่าที่จำได้ก็มีคุณพ่ออะไรคุณพ่อใต้ชื่ออะไร
คุณพ่อสิทธิชัย
สิทธิชัยฮะก็เป็นอธิการคนแรกก็ดูแลศูนย์ที่นี่
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็ ก็เป็นคุณพ่อ วิเชียร
อืม คุณพ่อวิเชียรระดมกิจ
ฮะ ฮะระดมกิจและต่อจากนั้นก็ถ้าถ้าถ้าจะจำไม่ผิดก็เป็นคุณพ่อ
พรชัยหรือเปล่าคะ?
พรชัยพรชัย ก็เป็นคนสุดท้ายที่เป็นอธิการที่นี่
ตรงนี้จึงเป็นจุดรวมเป็นศูนย์กลางในการรวม
นะจุดรวมฮะ ฮะ
รวมพระสงฆ์ที่ทำงานในวัดบริเวณใกล้ๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเมืองคงบัวลายใช่ไหมคะ
คงบุตรฮะ
บุไทย
ไทยฮะ
นะคะ ก็จะเมื่อไปทำงานแล้วก็จะกลับมาพักที่นี่นะคะ
กลับมาที่นี่ฮะ ฮะ
แต่เนื่องจาก สิบหก ปีที่แล้วที่คุณพ่อเคยอยู่
ฮะ
แล้วก็มาปัจจุบันนี้ที่คุณพ่อได้เข้ามารับผิดชอบดูแลใหม่ในครั้งนี้มีอะไรแตกต่างไป อย่างที่เห็นได้ชัดไหมคะ
เอ่อ
คริสตชนเป็นยังไงบ้างคะ
ความจริงแล้วสมัยผมนั้นที่บัวใหญ่เราก็มีวัดน้อยแล้วก็เรามีมิสาทุกอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสัปปุรุษสามสี่คนความจริงงานแพร่ธรรมยังไม่ได้เริ่มโดยตรงแต่ก็ได้เริ่มไปหาชาวบ้านบ้าง
ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าหลังจากที่เราเปิดศูนย์เปิดฉลองวัดเป็นทางการแล้วเพราะว่าที่นี่ คุณพ่อปอนมงโตเกียวพระสงฆ์องค์แรกที่ ที่ทำงานที่นี่ก็ได้ยกถวายการแพร่ธรรมทั้งหมด
ค่ะ
ให้กับแม่พระ
อืม
รับเกียรติยกขึ้นแล้วก็ท่านให้ชื่อแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์
ยกขึ้นสวรรค์
ก็ให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของการแพร่ธรรมที่นี่ผมก็เลยถือ
ค่ะ
ถือไอ้ไอ้ไอ้ธรรมเนียมอันเนี้ยยึดถือ
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่จิตรมของท่านอันนี้ก็มาแล้วก็พยายามรื้อฟื้น
ค่ะ
เอ่อเวลาที่เรา ผมมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้สร้าง วัดเออวัดน้อยที่นี่ฮะตอนตอนแรกเมื่อสี่สามสิบแปดปีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
สามแปดสามเก้าปีประมาณนั้นนะนะฮะ
ค่ะ
ทุกวันนี้รูปแม่พระที่เป็นไม้จริงๆเนี่ยและยังเป็นองค์ประธานที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่มีแล้วนะ
ก็ดูก็ดูเหมือนว่าจะมีที่บัวใหญ่ที่เดียว
ที่เดียว อ๋อ
วัดอื่นๆก็ อย่างเช่นวัดหนองพวงประทายนี่ก็มีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ไว้อยู่ในวัด นะ ก็ก็จะถือว่ารูปแม่พระองค์นี้ก็มีอายุ
กี่ปีคะ
ประมาณ สามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปี
เพราะที่นี่เราเปิดเสก ในวันที่สิบห้า สิงหาคมพศ ผมจำไม่ได้มันสามสิบเก้าปี
อืม
มันเท่าไหร่พศอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้
ค่ะ
ฮะสามสิบเก้าปีนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสรุปว่าแม่พระประมาณอายุประมาณสี่สิบปี
อายุประมาณสี่สิบ ปี
สี่สิบปีก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมส่วนตัว
ค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ศูนย์บัวใหญ่เนี่ยที่เราภูมิใจมาก ก็คือ ข้างหลังเนี่ยครับลูก ทำน้ำตกแม่พระ
ค่ะ อืม
เพราะอันนี้เดิมแล้วเป็น เป็นความคิดของคุณครูประยูร
อืม
บุญวงศ์กับคุณกิตสาร
อ๋อ ค่ะ
เมื่อคุณยูนกับคุณกิตสารมีจุดประสงค์อยากจะ
ค่ะ
สร้างถ้ำถวายเราก็ กับเด็กเนี่ยเราก็ไป ไปหาก้อนหินไปจนถึงตีนเขาที่บ้านลาด
อื ม ค่ะ ค่ะ
บ้านลาดไปจนถึงช่องสามหมอนี่เป็นจุดศูนย์กลางเพราะว่าเพราะว่าเวลาเรา กินข้าวหรือเรามีงานเราจะจัดอยู่ตรงนี้เราก็จะสวดภาวนากันอยู่ตรงนี้
อานะ
นะครับ เราก็จงใจสร้างถ้ำแม่พระแล้วก็หันหน้าออกไปทางถนน
ค่ะ
เป็นการเชื้อเชิญนะเป็นการอวยพรให้กับคนที่ไปมาหรือผ่านไปมา
อืม
และที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นที่แรกในสังฆมณฑลก็ว่าได้นะ
ค่ะ
ผนังผนังอยู่ในวัดน้อยของเราเนี่ยเป็น พวกเราเด็กๆทำกันเองหมายถึงว่าทองที่เราทาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะเห็น เดี๋ยวเราจะเห็นว่า ทองนั้นน่ะ
อือฮึ
เราติดมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้ว
อ๋อ
เวลานี้เราก็ไม่ได้แตะต้องไม่ได้ทำอะไรมันก็ยังอยู่มาอย่างนั้น
ยังยังสวยงามอยู่เลยนะคะ
นะฮะ เพราะเด็กๆที่อยู่ที่นี่ทุกคนเวลา กลับมาจากโรงเรียนเราทุกคนก็ซื้อเอ่อก็ต้องไปทาทองกันสมัยก่อนก็ใช้แป้งเปียกนี่แหละ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ทองทองปิดทองพระเนี่ยทองแผ่นเนี่ย
ทอง อืมทองแผ่น ทองเปลว
เราทำกันทุกวันตอนเย็นน่าภาคภูมิใจเพราะมันเป็นผลงานของเด็กๆของเราอยู่ที่นี่แล้วก็ยังอยู่จนปัจจุบันนี้
อา ค่ะ
ครับสี่สิบปีเราก็ อันเนี้ยคือสิ่งที่
ค่ะ
ที่ที่มันยังคงเหลือไว้
ยังมีอยู่ยังคงอยู่
นะยังมีอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าจุดศูนย์คาทอลิกบัวใหญ่แห่งนี้ หรือวัดแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ณ ที่นี้นี้เป็น จุดที่ก่อกำเนิดความเชื่อ บ่มเพาะความเชื่อให้กับเด็กๆ ให้กับ อ่า คริสตชนที่อยู่ละแวกใกล้ๆนี้ แล้วก็รวมทั้งวัดต่างๆที่อยู่ในละแวกนี้ด้วย เช่นวัดบุไทย วัดเมืองคง วัด
หนองบัวลาย
หนองบัวลาย
แล้วก็โคกศรี
นะคะวัดโคกศรี สี่วัดแห่งนี้
รวมไปจนถึง ปะทายด้วยนะ
ค่ะเพราะว่าพระสงฆ์ทุกท่านที่จะออกไปทำงาน เผยแพร่แพร่ธรรมเนี่ย ก็จะมารวมกันณจุดแห่งนี้นะคะ และวัดถ้าท่านใดนะคะ แวะมาที่บัวใหญ่นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาไหว้พระที่วัดแห่งนี้ได้มาขอพรนะคะ กับแม่พระ รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ สำหรับข้อมูลที่คุณพ่อได้แบ่งปันให้กับพวกเราได้รับ รับชมนะคะ รับฟัง สวัสดีค่ะ
เรา พ้น บาป พระมารดาได้ทรงนอบน้อมตามน้ำพระทัยมอบใจกายถวายเพื่อทำตามพระบัญชา